สบายดีเนาะ ข้าพเจ้าชื่อดำเนาะ มาจากประเทศลาว คือตั้งแต่ตอนที่ว่าข้อยยังน้อยน้อย ตั้งแต่ตอนที่ว่าข้อยจำความได้ แม่ข้อยสิสอนข้อยเสมอว่า ให้ตั้งใจเรียนเด้อลูก เรียนให้เก่งเก่ง เรียนให้สูงสูง เรียนจบมาลูกสิได้สบาย เรียนจบมาลูกสิได้เป็นเจ้าเป็นนาย ก็ด้วยความที่ว่าตัวข้อยเป็นคนคำรู้เด้เนาะ ฟังความพ่อแม่ ก็เลยตั้งใจเรียน แต่หากเรียนบ่เก่งดอก แต่ว่าตั้งใจ ตั้งใจเรียนจนฮอดช่วงปี สองพันสิบหก หา สองพันสิบเจ็ด เป็นช่วงที่ว่าข้อยหั้นเรียนจบปริญญามา พอดีช่วงนั้นหั้นเกิดภาวะว่างงานขึ้นอยู่ในประเทศลาว คือคนที่ว่าเรียนจบมาหั้นบ่มีเวียกเฮ็ด เรียนจบมาก็มาอยู่บ้านล้าล้า บางคนก็เรียนจบมาก็ไปเฮ็ดเวียกนำปั๊มน้ำมัน บางคนก็ไปเฮ็ดเวียกอยู่ร้านอาหาร บางคนก็เตะฝุ่นอยู่บ้านล้าล้า ข้อยก็เลยอยากจิบเอาปัญหาที่ว่ามันเกิดขึ้นอยู่ในสังคมนั้น มาเล่ามาถ่ายทอดผ่านบทเพลง ถึงเหตุการณ์เรื่องราวที่ว่ามันเกิดขึ้นในชีวิตของข้อย และเกิดขึ้นกับชีวิตของอีกหลายหลายคน ว่ามันเป็นไปเป็นมาแบบใด ว่ามันเจ็บปวดส่ำใด
ถ้าพร้อมแล้วไปเจอกับ
มีเด็กชายคนหนึ่งเกิดในครอบครัวที่ยากจน เป็นลูกคนเดียวในครอบครัวที่ขัดสน จึงเป็นที่รักของญาติพี่น้องหลายๆคน เด็กชายคนนั้นมีชื่อว่านายอานนท์ เวลาผ่านไปหลายฟ้าหลายปี เด็กชายคนนั้นก็เริ่มเติบใหญ่ดังหมูพี ด้วยความเป็นเด็กพ่อแม่จึงหาวิธีสั่งสอนลูกตนเพื่อให้เป็นคนดี พ่อแม่บอกว่าการศึกษาดีมากมายทำให้เราสบาย จนถึงวันตายเรียนจบมาสูงๆไม่มีวันอดตายเรียนจบมาสูงๆจะได้เป็นเจ้าเป็นนาย ด้วยคำสั่งสอนพ่อแม่ที่บอกย้ำผมจึงตั้งใจเรียนศึกษาเรียนร่ำหวังเอาปริญญามาให้แม่นั้นดื่มด่ำไปเรียนในแต่ละวันเพื่อนกับเช้าตัวเองกับค่ำสี่ปีผ่านไป ก็สมดังใจหมายปริญญาที่หวังได้มาในขั้นสุดท้าย ความฝันเป็นจริงแล้วนะพี่น้องทั้งหลาย ปริญญาที่ฝันได้มาดังเป้าหมายสำเร็จหน้าที่ในการศึกษา หวนคืนบ้านนาหาแม่ที่คลองท่าญาติพี่น้องดีใจจนหลั่งน้ำตาภูมิใจในความสำเร็จที่เราเพิ่งได้มา หวนคืนบ้านนาได้สองปีผ่านไปทำให้แม่เสียใจเสียน้ำตาและร้องไห้ ในสิ่งที่แม่หวังมันไม่มีทางเป็นไปได้ เมื่อใบปริญญามีค่าแค่เจี้ยหนึ่งใบสำเร็จการศึกษาแต่มาพบทางตันปริญญาเตะฝุ่นคือปริญญาที่หมดความฝัน สิ่งที่แม่หวังในปริญญาสี่นั้นคงเป็นได้เพียงปริญญาที่อยู่ในฝัน
โอ้ มาที่โปรดิวเซอร์ของเราดีกว่าค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ เอาเฮียโจ้ก่อน
ว้าว น้องเก่งมาก คือไม่นึกว่าแบบว่าเพลงแรปมันจะทำให้เราจุกไปเรื่อยๆ จุกไปเรื่อยๆ
ครับ เวลาที่ผมร้องเพลงนี้ทีไรผมจะรู้สึกปวดขี้ตลอดเลยครับ เพราะว่ามันจุกมาก
ว้าว สุดยอดมาก